โรงเรียนนงนุชพัฒนาทักษะอาชีพและกีฬา จับมือวริทัศน์คอลเลจอะคาเดมี่ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมพัฒนาหลักสูตรเรียนรู้จากการลงมือทำจริง สู่การศึกษาระดับนานาชาติ นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา และวริทัศน์คอลเลจอะคาเดมี่นำโดยโอลิวาจาง รองอธิการบดีบริหาร ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการธุรกิจระหว่างประเทศ เพื่อร่วมกันพัฒนาหลักสูตร และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในระยะเวลา ห้า ปี โดยแขกผู้มีเกียรติด้านการศึกษาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ความร่วมมือในครั้งนี้มุ่งเน้นแนวทางการเรียนรู้แบบ learning by doing หรือการเรียนรู้จากการลงมือทำจริง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้สัมผัสประสบการณ์ตรง ฝึกทักษะอาชีพในโลกแห่งความจริง ภายใต้สภาพแวดล้อมอันหลากหลายของสวนนงนุชพัทยา แหล่งเรียนรู้ครบวงจรทั้งด้านพฤกษศาสตร์ ศิลปะการจัดสวน สัตว์ปูนปั้น วัฒนธรรมไทย พุทธศาสนาและอาหารไทย โครงการนี้จะเปิดสอนกว่า สิบ หลักสูตร อาทิ วิชาอาหารไทย วิชามวยไทย การจัดงานสวน และวิชานาฏศิลป์ไทย โดยนักเรียนจาก วริทัศน์คอลเลจอะคาเดมี่ในประเทศจีน ทั้งจากเซี่ยงไฮ้ ซีอาน และเมืองอื่นๆ จะเดินทางมาศึกษาและฝึกปฏิบัติจริง ณ สวนนงนุชพัทยา ครั้งละประมาณ ห้าสิบ คนจะเริ่มดำเนินการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้จึงนับเป็นอีกก้าวสำคัญของการยกระดับการศึกษาไทยสู่เวทีโลก ด้วยแนวคิดเรียนรู้จากการลงมือทำที่ไม่เพียงสร้างทักษะอาชีพที่ตอบโจทย์โลกอนาคต แต่ยังปลูกฝังแรงบันดาลใจให้เยาวชนเติบโตเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพและจิตสำนึกสร้างสรรค์